อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เปลี่ยนใจไม่รอแล้ว มาดริดทุ่มเงินคว้าคิลิยัน เอ็มบัปเป้ก่อนตลาดปิด สื่อเยอรมันอ้างเรอัลมาดริดเปลี่ยนใจพร้อมคว้าคิลิยัน เอ็มบัปเป้ศูนย์หน้าปารีสแซงต์แชร์แมงมาร่วมทีมทันทีในซัมเมอร์นี้ โดยเตรียมข้อเสนอ หนึ่งร้อยสาม ล้านปอนด์เซ็นสัญญากับเป้าหมายคนสำคัญก่อนปิดตลาด เอ็มบัปเป้ถูกระบุว่ามีแผนย้ายไปค้าแข่งให้กับเรอัลมาดริดแบบฟรีๆในซัมเมอร์หน้า จึงทำให้เขาเมินต่อสัญญากับ PSG และถูกต้นสังกัดตัดออกจากการทัวร์เอเชียในช่วงปรีซีซั่นพร้อมประกาศแช่แข็งตลอดทั้งฤดูกาลหากดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสไม่ต่อสัญญาใหม่ ก่อนหน้านี้เอ็มบัปเป้ปฏิเสธย้ายไปร่วมทีมอัลฮิลาลมาแล้ว หลังแชมป์ลีกเอิงตอบรับข้อเสนอ สองร้อยห้าสิบเก้า ล้านปอนด์ซึ่งเป็นค่าตัวสถิติโลก ขายหัวออกตัวเก่งให้กับทีมดังจากซาอุดิอาระเบีย เนื่องจากพวกเขาไม่ต้องการเสียสตาร์ดัง โดยไม่รับเงินตอบแทนแม้แต่แดงเดียว ส่งผลให้เอ็มบัปเป้ไม่ได้ลงตะข่ายเล่นเกมเปิดซีซั่น ซึ่ง PSG ทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับลอริยง ศูนย์ศูนย์ หลังจบเกมดังกล่าว รายงานเปิดเผยว่าเอ็มบัปเป้เคลียร์ปัญหากับสโมสรได้แล้ว โดยก็พร้อมต่อสัญญาใหม่ ซึ่งจะทำให้เจ้าตัวได้กลับมาลงสนาม และจะย้ายทีมแบบมีค่าตัวตามที่ PSG ต้องการ ด้วยนี้เอ็มบัปเป้จึงได้เล่นเป็นตัวสำรองในต้นครึ่งหลังแทนอีคังอิน ในเกมลีกนัดบุกไปเสมอกับตูรุส หนึ่งหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยเอ็มบัปเป้ซัดจุดโทษให้ทีมเยือนออกนำนาทีที่ หกสิบสอง แต่เจ้าบ้านแบ่งแต้มได้ในช่วง สาม นาทีสุดท้าย ล่าสุด บิลอ้างว่าราชันชุดขาว ตัดสินใจไม่รอดึงตัวเอ็มบัปเป้ในซัมเมอร์หน้าแล้ว โดยเตรียมควักกระเป๋าฉุดมาเป็นตัวแทนของคาริมเบนเซม่าที่ย้ายไปค้าแข้งให้กับอัลอิติฮัดก่อนปิดตลาดซัมเมอร์นี้ สื่อเจ้าดังกล่าวเสริมอีกว่าทีมจากลาลิก้าตัดสินใจคว้าเอ็มบัปเป้ทันที เนื่องจากเกรงว่าหากเป้าหมายของสโมสรลงน้ำหมึกต่อสัญญากับ PSG ก็จะถูกตั้งค่าฉีกสัญญาอย่างมหาศาล จนยากแก่การฉุดมาร่วมทีมในซัมเมอร์หน้า สื่อฝรั่งเศสแย้มแมนยูเป็นหนึ่งในทีมที่สนใจคว้าตัวแวรติจาก PSG เลกิปสื่อชื่อดังฝรั่งเศสรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจคว้าตัวไมเคิลเรติกองกลางของปารีสแซงต์แชร์แมง เวรติกลายเป็นแข้งส่วนเกินของ PSG ในฤดูกาลนี้ โดยลุยเอลิเก้กุนซือคนใหม่ หันชื่อเขาออกจากทีมตลอด สอง เกมแรกในศึกลีกเอิง ก่อนหน้านี้อัลอาลีตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับมิดฟิลด์วัย สามสิบ ได้ไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่ทีมจากซาอุไม่สามารถตกลงค่าตัวกับ PSG ได้ ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาดูสถานการณ์ของนักเตะแบบห่างๆ โดยมีบาเยิร์นมิวนิกเป็นอีกทีมที่สนใจคว้ามิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีเช่นกัน เวรติย้ายจากเปสคาร่ามาร่วมทีม PSG ในซัมเมอร์ปี สองพันสิบสอง ลงเล่นให้กับยักษ์ใหญ่เมืองหลวงฝรั่งเศสไปแล้ว สี่ร้อยสิบหก เกม ยิงไป สิบเอ็ด ประตูกับอีก หกสิบเอ็ด แอสซิสต์ ลองประกาศยืนยัน เปิดตัว เอลี่วาอี ดาวยิงตัวใหม่ที่ดึงมาจากมองเปริเย ค่าตัว สามสิบห้า ล้านยูโร วาอีย้ายมาร่วมทีมลองเพื่อทดแทนโลอิสโอเปนดา ดาวซันโวของทีมที่ย้ายไปไอเบเรซิก หลังจากยิงกระจายพาทีมจบรองแชมป์ในฤดูกาลที่แล้ว ลองจะได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ จ่ายค่าตัวให้มองเปริเยไป สามสิบห้า ล้านยูโร พร้อมกับเซ็นสัญญาวาอียาว ห้า ปี ถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบแปด ฤดูกาลที่แล้ววาอีที่อายุเพียง ยี่สิบ ปีสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ยิงไป สิบเก้า ประตูจาก สามสิบสาม นัดในลีกเอิง ขณะที่ฤดูกาลนี้เพิ่งลงเล่นเปิดสนามให้กับมองเปริเย ในเกมที่เสมอเลออัฟ สองสอง เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ลองทำการเปิดตัวดาวยิงคนใหม่บนอัฒจันทร์ในสนาม เพื่อให้แฟนบอลได้เชยชม ในเกมที่ลองเสมอกับแรนหนึ่งหนึ่ง ในศึกลีกเอิง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ฮาคาน ซาลาโนลู มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเก้า ของอินเตอร์มิลาน ไม่สนใจย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบีย กัซเซตาเดโลสปอร์ต สื่ออิตาเลียนรายงานว่า ซาลาโนลู มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเก้า ปี ไม่มีความสนใจจะย้ายไปค้าแข้งในซาอุดิอาระเบียเหมือนนักเตะคนอื่น แม้จะได้รับความสนใจจากอัลอาลีก็ตาม อินเตอร์มิลานปล่อยมาเซโล โบรโซวิช มิดฟิลด์ทีมชาติโครเอเชีย ย้ายไปค้าแข้งให้กับอัลนาเซอร์ สโมสรซาอุดิอาระเบียในซัมเมอร์นี้ ขณะที่ซาลาโนลูเพิ่งขยายสัญญากับอินเตอร์ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่นั่นไม่ได้หยุดยั้งความสนใจจากอัลอาลี ที่พยายามตรวจสอบถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ชาวเติร์ก